ทีนี้เราเชิญชวนผู้ชมค่ะมาร่วมบุญกันดีกว่านะคะ โดยทางด้านของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้ที่สนใจค่ะ ร่วมกันถวายการต้อนรับพระธุดงค์นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูปค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ก็คือวันนี้แหละค่ะ ยี่สิบมกราคมเวลา
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม มีพิธีโปรยกลีบกุหลาบ แล้วก็ล้างเท้า ต้อนรับพระธุดงค์ สวดมนต์ทำวัดนะคะ เจริญพุทธมนต์บทรัตนสูตร นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา แล้วก็จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ณ ลานธรรม หน้าองค์พระศรีสักยะทศพลยาน ประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาก็จะมีกิจกรรมทำความสะอาดหอพระไตรปิฎกหินอ่อน แล้วก็ใส่บาตรถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานด้วยนะคะ งานนี้ก็ต้องขอเชิญชวนผู้ชมมาร่วมบุญโดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ
ดีมากนะคะ อิ่มบุญกันไปทีเดียว
เราไม่ค่อยได้เห็นพิธีแบบนี้กันเท่าไหร่นะคะ
ใช
มีโอกาสก็
่
อยากจะไปร่วมด้วยเหมือนกันอืม
เนาะเวลาไปทำบุญนะ สวดมนต์หลายคนก็ขอให้แบบคิดอะไรก็สมหวัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในชีวิตจริงบางทีเนี่ยก็ต้องมีป่วยกันบ้าง
อืม
แต่ว่าถ้าป่วยแล้วไม่มีเงินน่ะ
อือฮึ
มันลำบากมากเลยนะคะทีนี้ปลายเดือนนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
เป็นการประชุมระดับโลกเลยนะคะ แต่ว่าเมืองไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพด้วยนะคะที่ชื่อว่าการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
โอ้โฮดีจัง
ซึ่งเขาจะมีการพูดคุยหลายเรื่องรวมทั้งอย่างที่บอกเงินเนี่ยสำคัญมากในการรักษา
อือฮึ
ทำยังไงให้คนไทยและทั่วโลกเขาไม่มีอุปสรรคในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย อ่า คนไทยได้ประโยชน์อย่างไรติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ สักครู่กลับมานะคะ